สวัสดีครับวันนี้เราก็มาทดลองขับนะครับเจ้าตัวไฮบริดตัวใหม่ล่าสุดของ MG นะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์ผสมกับไฟฟ้าแน่นอนว่าใครก็รู้จักกันดีอยู่แล้วว่ารถไฮบริดเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากมายแต่ว่าผมอยากอธิบายนิดนึงว่าเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีของเขาเจ้า MG ตัวนี้นะครับซึ่งใช้ชื่อว่า MG VS เนี่ยนะครับเดิมคือเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรนะครับ105 แรงม้านะครับแต่พอมันเป็นไฮบริดคือใช้ไฟฟ้าเข้ามาร่วมด้วยแล้วก็เพิ่มกำลังแรงม้าเข้าไปนะครับมันกลายเป็น 177 แรงม้าเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง 9 วินาทีเท่านั้นเองและมันประหยัดขึ้นจากเดิมจากเครื่อง 1,500 ซีซีเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าพอมีไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะครับความประหยัดของเขาเนี่ยก็พอๆกับเครื่อง 1,200 ซีซีเลยทีเดียวแต่ว่าแรงม้าเนี่ย 177 แรงม้ามันโดดขึ้นไปขนาดเครื่อง 2,000 ซีซีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า MG VS ตัวนี้นะครับนอกจากเรื่องของความสวยงามที่เขาทำให้มันแบบเหมือนกับเป็นรถ EV นะครับคือหน้ากระจังปิดหมดแต่ว่า texture หรือเทคนิคของเขานะครับเนี่ยครับช่องว่างต่างๆพวกนี้ยังระบายอากาศยังนำลมเข้าไประบายความร้อนเครื่องยนต์ได้เหมือนเดิมนะครับนิดนึงนะครับว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยครับ นี่ครับก็จะเห็นว่าเครื่องยนต์อยู่ข้างล่างแล้วก็เป็นเครื่องตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับแล้วก็ตรงนี้อันนี้ก็คือกล่องกรองอากาศนะครับแล้วก็ ID เข้ามานะครับแล้วก็อินเวอร์เตอร์ถูกไหมครับนะครับแล้วก็นี่แบตเตอรี่ฉะนั้นถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องเขานิดเดียวเองนะครับแต่ว่าที่เห็นอยู่แค่นี้นะครับมัน 177 แรงม้าแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจะอยู่ทางด้านหลังเขาก็แทนที่ยางอะไหล่ไปเลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีชุดซ่อมยางอะไหล่อยู่ตรงนี้เลยนะครับก็คือเวลายางแตกก็ใช้น้ำยานะครับตัวนี้ก็พ่นเข้าไปเพื่อไปเคลือบแผลที่ยางแตกภายในนะครับก็ไม่ต้องใช้ เรียกว่าไม่ต้องใช้ยางอะไหล่นะครับก็มาใช้เป็นที่วางของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแทนแล้วก็ภายในก็ของห้องสัมภาระก็ยังกว้างขวางเหมือนเดิมนะครับจุดแตกต่างของรุ่นตัวนี้เป็นรุ่นท็อปคือรุ่น X นะครับจุดแตกต่างของ X กับรุ่น D รุ่น D เนี่ยราคา 895,000 บาทนะครับแต่ว่ารุ่น X ตัวนี้นะครับตัวท็อปคือราคา 915,000 บาทต่างกันตรงไหนต่างกันหลักๆ 5 จุดนะครับมาดูนะครับก็คือ เบาะไฟฟ้าปรับได้ 6.6 ทิศทางนะครับอันนี้คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 คือ Wireless Charger นะครับไม่ต้องใช้สายก็อยู่ตรงข้างหน้านะครับแล้วก็อันที่ 3 คือม่าน Airbag เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นก็จะมี Airbag ออกมารองรับตรงบริเวณศีรษะกับตรงไหล่นะครับแล้วก็ตรงนี่ครับ ซันรูฟซึ่งมีขนาดใหญ่มากนะครับก็จะแตกต่างกันอย่างที่ 5 ที่เมื่อกี้พูดถึงนะครับที่แตกต่างกันระหว่างรุ่น X กับรุ่น D นะครับก็จะเป็นเรื่องของกล้อง 360 องศานะครับก็จะเห็นว่าเวลาพอเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับในรุ่น D จะไม่มีนะครับนี่คือเป็นสำหรับรุ่น X นะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยทั้ง 5 อย่างเนี่ยนะครับที่แตกต่างกันระหว่างรุ่น D กับรุ่น X กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันว่าสมรรถนะของเจ้าตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 1,500 ที่เป็นไฮบริดนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ประตูนั้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็ลายขวาครับ ประตูแล้วก็ลายขวาครับผม แล้วก็ประตูนี้ แล้วก็ประตูหน้า นี้แล้วก็โค้งขวาไปเรื่อยๆครับ นวลนวลไป ครับ ซ้ายพยายามเกาะเส้นไว้เพราะว่ามันจะเข้าซ้ายตรงนี้อีกทีถ้าบานออกมามากมันจะเข้ายาก ขอบคุณครับแล้วก็ประตูนั้นอีกประตูหนึ่ง ใช่ครับ ขวาซ้าย แล้วขวา แล้วก็ซ้าย แล้วก็เลนเชนตรงนี้ครับผมขอบคุณครับ แล้วก็เดี๋ยวไปวนหนึ่งรอบไปสตาร์ท0 ถึง 100กัน จุ่มให้สุดเลยครับขอบคุณครับ
หลังจากที่เราได้ไปลองขับมาเรียบร้อยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสลาลอมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางตรงการเข้าโค้งการควบคุมพวงมาลัยโดยเฉพาะพวงมาลัยนะครับปรับเปลี่ยนได้3รูปแบบเลยทีเดียวก็คือเบาธรรมดามาตรฐานที่ใช้กันทั่วไปแล้วก็แบบสปอร์ตนะครับซึ่งแบบว่ามันจะเหมือนกับขับรถแข่งนั่นเองนะครับแล้วก็ระบบของเกียร์นะครับก็มี2ระบบก็คือระบบ S กับระบบ D นะครับก็คือแบบเป็น Eco กับสปอร์ตนะครับก็เรียกว่าสนุกสนานแล้วก็ขับได้อัตราเร่งของเขานะครับอย่างที่เคลมไว้นะครับอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาเคลมไว้ที่9 วินาทีนะครับตอนนี้เราไปขับได้ประมาณ 9 นิดๆนะครับก็ขนาดนั่งถึง3คนเลยทีเดียวแล้วก็เป็นผู้ชายตัวใหญ่ทั้งหมดเลยก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับทั้งอัตราเร่งการเข้าโค้งการควบคุมพวงมาลัย ถือว่าเป็นรถไฮบริดอีกคันหนึ่งที่มีสมรรถนะดีมากๆแล้วก็ในราคา 919,000 บาทนะครับก็ลองตัดสินใจดูว่าจะไปดูเจ้าคันนี้ที่โชว์รูมแล้วลองขับดูไหมนะครับก็ไปเจอกันได้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ Auto Sawasdee วันนี้กับผมวีรพงษ์พุ่มกาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ